อะไร
รอเปิด
อ๋อโอเค Muni Review วันนี้เรามาอยู่กับ Mazda 3 ที่ไม่ธรรมดา เพราะมันคือ Mazda 3 Sedan นั่นเอง นี่ และเจ้า Mazda 3 Sedan ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ไม่มีเทอร์โบ หรือว่าที่เรียกว่ารถ NA นั่นเอง นี่คนเล่นรถเขาจะใช้คำว่า NA เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่รถที่มีเทอร์โบ ถ้ารถแบบ 1.5 เทอร์โบอะไรก็จะบอกเทอร์โบ ถ้าคือ NA ปุ๊บแปลว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่มีลูกเทอร์โบนั่นเอง ดูมีสาระขึ้นมานะ
ดูมีทรงอ่ะเริ่มจากด้านหน้าเลยด้านหน้าก่อนมีอะไรบ้าง
มา จังหน้ากัน Mazda 3 เป็นรุ่นหนึ่งที่มีข้อกังขานิดนึงเรื่องไฟตัดหมอกเราก็เลยไปศึกษากันดูว่าเอ้ยทำไมเขาถึงไม่มีไฟตัดหมอก
ทำไมอ่ะ เขาไม
ใช่ไหม่
มีไฟตัดหมอกนะทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิทำไมไม่ใส่มาให้
ไม่ใช่ตัวเนี้ย
ซันนี่อธิบายสิคะ
<laughs>
ทำ
ทำทรงตัวเนี้ย
ไมถึงไม่มีไฟตัดหมอก
ไฟหน้าเขาเนี่ยเขาเป็น LED เป็น LED หมดเลยแล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติสูงต่ำอัตโนมัติและที่สำคัญเขาไม่จำเป็นต้องมีไฟตัดหมอกแล้วเพราะไฟเขาฉลาดมากเพราะเวลาเปิดไฟสูงไปอย่างเงี้ยแล้วมีรถสวนมาเขาสามารถเว้าช่วงตรงที่มีรถสวนตรงนั้นเฉพาะโซนตรงที่มีรถสวนมาเพื่อที่ไม่ให้ไฟไปแยงตาคนอื่นเขา
เฮ้ยจริงเปล่า แบ่งได้เลยเหรอ
ใช่เขาแบ่งได้เลยแต่ตัวเนี้ยสำคัญที่เห็นดูนะตัวกระจังหน้าเขาเนี่ยกระจังเขาจะเป็นซี่ๆเป็นแบบเป็นแนวนอนแนวนอน
สุดยอด แล้วว่าสีสวยนะสีดำ
ใช่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโครเมียมแต่ถ้าเป็นตัวแฮชแบ็กจะเป็นสีดำเป็นแบบ piano black อันนี้เขาให้ความดูเป็น
อ๋อ
luxury ดูหรูหราแต่ถ้าตัว
อ๋อปอด
hatch จะทำให้ดูสปอร์ต
อ
นี่คือข้อแตกต่างกันก็มีเซ็นเซอร์หน้า
ืม
4 จุดโลโก้ตัวนี้มีเรดาร์ฝังอยู่ข้างในเป็น Adaptive Cruise Control แล้วก็มีกล้องตัวนี้เป็นให้กล้อง360องศามา
360 องศาด้วย
ใช่ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็ตามสไตล์เขากระจังหน้าใหญ่ๆมาดูด้านข้าง
มาต่อกันที่ด้านข้างของรถ
ใช่ด้านข้างให้มาเป็นล้อ 18 นิ้วล้อใหญ่นะ215 4 5 18มันก็ยังให้ความยางไม่ได้แก้มเตี้ยมากซีรีส์45ก็คือมีความนุ่มนวลอยู่บ้างนิดหน่อยแล้วก็มาดูด้านข้างก็เราชอบอันนี้นะ
เห็นเงาแล้วด้วย
ใจเอเราชอบตัวล่างเขาตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อะ
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือน side skirt อะแล้วว่ามันเขาดีไซน์ให้มันสวยดีอะแล้วมันตัดกับสีตัวรถเพราะเป็นสีดำเป็นแบบดำดำด้านๆนะ
กระจกข้างมีตัวเซ็นเซอร์ด้วยใช่ไหม
กระจกข้างมีเซ็นเซอร์ใช่แล้วก็มีตัวบอก blind spot ตัวนี้มีกล้อง360เหมือนเดิมแต่เสียดายอย่างหนึ่งนะตัวนี้ตัวท็อปแต่ว่าไม่มีสลูปมาด้า3จะมีตัวที่เป็นสลูปมีแค่ตัวเดียวคือตัว100 ปีเบาะแดง
อ๋อสีขาวเบาะแดง
แต่ตัวเนี้ย ใช่ตัวนี้ไม่มีสลูปมาให้จริงแอบจะได้จะไปมีที่ใน CX-30 ตัวท็อปแพลตฟอร์มเดียวกันแล้วก็ด้านหลังไฟก็เป็น LED ตัว Mazda เนี่ยไฟทุกดวงด้านนอกของเขานะทุกดวงเป็น LED หมดเลยรวมถึงดวงพวกไฟส่องทะเบียนอะไรนี่แหละก็จะเป็นสีแบบสีขาวๆสวยๆเซ็นเซอร์ด้านหลังมี
เซ็นเซอร์เยอะมากเลยเราเห็นหลายจุดมากเลย
นี่มีตั้งแต่ข้างนี่เลยตรงนี้แล้วก็มีด้านหลังนี้6จุดท่อออกคู่แล้วก็ มาดูพื้นที่เก็บของด้านหลัง เวลาเปิดอ่ะ
เออใช่เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะรีวิวแฮชแบ็กตัวซีดานอะเห็นรีวิวค่อนข้างน้อยเราก็อยากรู้ว่าไอตัวข้างหลังถ้าเป็นซีดานขึ้นมาพวกที่เก็บของพวกอะไรเงี้ย
มันจะใส่ได้แค่ไหน
เออมันจะต่างกันมากไหม
มา ที่เปิดอ่ะอยู่ตรงที่แรกหาไม่เจอที่แรกโชว์โง่มากหาไม่เจอ
<laughs> อยู่ไหนอะ
เปิดยังไงอยู่ใต้โลโก้เนี่ยเขาจะเป็นยางๆอย่างเงี้ยกดตรงเนี้ยนะกดปื๊ดแล้วเขาจะเด้งขึ้นมาปึ้งแต่เด้งให้แค่นี้นะต้องดันขึ้นเอา
อ๋อ อืม
ที่เก็บของก็ถามว่ากว้างไหมเราว่าปกติของรถ Sedan ปกตินะก็จะเป็นลึกเข้าไปอย่างเงี้ย
อือฮึ ลึกอยู่นะใส่ suitcase ใหญ่ได้สองใบอะ
ลึกอยู่ ใส่ได้อันนี้กระเป๋ากล้องเราใบใหญ่อะเนี่ยเราดันเข้าไปเงี้ยใส่ได้อะได้ลึกอยู่ใส่ถุงกอล์ฟได้ประมาณ
อืม อืม
2-3 ถุงอะแต่ว่าตอนปิดอะมันก็ปกติไม่ได้เป็นไฟฟ้าอัตโนมือ
เออ อ๋อ อัตโนมือโอเค
ปึ้งลงมาไปดูข้างในกัน
แล้วว่ามันเป็นรถ city car เรารู้สึกว่ามันเป็นรถ city car คนที่เป็นกลุ่มพวก family พวกอะไรเงี้ยน่าจะชอบมากกว่าเพราะเรามั่นใจว่าเบาะหลังอะ
นั่งสบายกว่ารถแฮชแบ็ก
นั่งสบายกว่าใช่
เพราะว่าสไตล์ของรถแฮชแบ็กคือยิ่งตัว Mazda 3เนี่ยข้างหลัง slope นั่งไม่สบายแน่นอน confirm เขา
อืม อืมอืมใช่
confirm ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะมี headroom ที่เยอะแล้วก็ช่วงขาช่วงอะไรอ่ะ
อืม
กว้างกว่าเดี๋ยวไปลองดูว่ากว้างกว่าจริงหรือเปล่า
อืม ไปลองนั่งดู
มา
ลองนั่งดูนะคะ
นั่งได้จริงไหม
นี่โอ้ยสบายใช่เราว่า headroom ของข้างหลังอะเราว่าตัวซีดานอะ headroom เลยเยอะกว่ามากๆเลย
นี่ขนาดเธอสูง180นะเนี่ย
ใช่ขนาดสูง180นะทุกคลิปเลย
เชิญทุกคลิปเลย
180
180ทุกคลิป
แล้วว่ามันโอเคมันสบายเราว่ามันเหมาะกับ family ที่มีสมาชิกเยอะครอบครัวที่มีสมาชิกเยอะเราว่าเหมาะกัน
โอเคคือครอบครัวที่มีสมาชิกหมายถึงว่าผู้ชายที่มีภรรยาหลายคนสามารถพาภรรยาไปได้ทั้งหมดอย่างนี้ถูกต้องไหม
อืม ไม่รีวิวเราไป
ดู legroom ก่อนสิ legroom โอเคไหม
อ่ะ legroom ก็โอเคเนี่ยโอเคแล้วแหละ
โอเคนะ
อ่ะดีละ
โมโหแล้ว
โมโหละ
เฮ้ยแต่เราชอบอย่างนึงนี่ดูนะดูสีเบาะเขาเห็นไหมมันจะแบบแดงๆนะตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยเงาเราบังแล้วเขาให้เป็นหนังมาหมดเลยก็ประมาณนี้
อ๋อมันสีเหลือบๆหน่อยใช่ไหม และตอนนี้เรามาอยู่กับ Mazda 3 <laughs> มันเหมือนจะต้องพูดอะไรข้างหน้านิดนึง
3 ใช่ มันไม่มีแบบว่า
แต่ว่า
C X M X
เออใช่ใช่ใช่
อะไรก็แล้วแต่ R X
มันคือ Mazda
อะไรเงี้ยไม่ได้
3
ใช้ just a Mazda
เราชอบภายใน
3
มันคล้ายๆ CX 30นะคะเนี่ย
มันก็คล้ายๆกันนะ
มันน่าจะแฝดกันเลยปะ
มันแพลตฟอร์มเดียวกันนะ 3 กับ 3 กับ
อ๋อ
CX 30เนี่ยเขาเป็นใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน
อือหือ
ช่วงล่างเหมือนกันเปลี่ยนแค่ body นะ
ข้างในเป็นภายในสีดำเนาะเหมือนเมื่อกี้ที่เธอบอกเบาะมันจะมีความแดงๆนิดนึงอะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เป็นตัดเป็นหนังเป็นลูกเล่นของเขาอะสวยดีสวยดีมันืทำให้มันดูแบบดูสปอร์ตดูไม่น่าเบื่อก็เหมือนเดิมหน้าจอ
คืออะไร อ ม อืม
8.8 นิ้ว
อ่าหน้าจอกว้างมากอันนี้ชอบ
ใช่แต่เขาไม่มีระบบทัชสกรีนนะ
เราต้องใช้หมุนๆเนี่ยหรอ
ใช่ Connected Drive อย่างเดียว
แอร์ช่องหน้ มีอยู่หนึ่งอย่างที่เราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
Appreciate
ไม่ appreciate เท่าไหร่นะคะ นั่นก็คือแอร์ที่มันจะมาอยู่ด้านเป็นแผงแอร์ที่อยู่ด้านหน้าคนนั่งใดๆคือเราปรับไปทางอื่นแล้วยังไงมันก็ยังมีไอที่มันโดนตัวเราอยู่
ต่ำเหรอ มันยังโดนตัวอยู่ ใช่เพราะต่อให้ดันขึ้นมายังไงมันก็โดนตัวอยู่ดีด้วยความที่แอร์เขาอยู่ต่ำเนาะ
อืมใช่ เออ แล้วเราก็แบบสงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่า
แต่คือ
แล้วถ้าแอร์มันมาอยู่ข้างหน้าแล้วคนข้างหลังอะเขาจะใช้แอร์ตัวไหน แต่โชคดีที่เขามีแอร์ด้านหลังด้วยเออเขามีแอร์ด้านหลังให้คนข้างหลังด้วย
ใช่เขามีแอร์หลัง นี่เขามีแอร์หลังให้ตรงนี้
ไม่ต้องน้อยใจ
ใช่แต่ว่ามันไม่ได้แยกโซนมั้งข้างหลังก็คือปล่อยตามข้างหน้าไปไงแต่ข้างหน้าแอร์เขาแยกโซนนะซ้ายกับขวา
อืม อืม ซ้ายกับขวาใช่ไหม
ใช่ถ้าปรับทางซ้ายถ้าปรับให้ทางซ้ายเย็น
แยกได้ ข้างขวาก็จะเย็น
ถูกต้อง เพราะมันเชื่อมถึงกันได้อะไรครับเนี่ย
<laughs> ไม่ใช
ก็จะแยกพัดลมกันอย่างเงี้ย
่ เออแยกแอร์ด้วยปะแยกพัดลมอะไรแยกแอร์ด้วยปะ
แยกพัดลมแยกแอร์ด้วยสิ
อ๋อโอเคโอเค
รถมีแอร์รถไม่ได้มีพัดลมอย่างเดียวเธอโอเคไหมเนี่ย
อ๋อโอเค โอเคพวงมาลัยพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัย
พวงมาลัยดีกลมดี
<laughs>
เป็นเพราะว่าพวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะ
อ๋อโอเคโอเค
ดี เราว่าน้ำหนักดีเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนเนี่ยมั่นใจแน่นอนเนี่ยข้างขวาเป็นครู
ใช่ใช่ใช่ อ๋อใช่ <laughs> โอ้โหตื่นเต้นจัง <laughs> ระบบเขาคล้ายๆกับ CX-30 คลิปที่แล้วเลยเนาะ
เราว่ามันแฝดเลยอ่ะ
มัน เออเราว่ามันเหมือนแฟดที่แบบอันนี้คือ
มัน
Mazda 3 แล้วอันนี้ก็คือ Mazda 3 10 ใส่เลขศูนย์ไปแล้วก็ยกสูงขึ้นนิดนึง
ใช่ คือไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมันเหมือนกันอะ soft touch เหมือนกันอันนี้ทุกอย่างเหมือนกันนิ่มเนี่ยคอนโซลทุกอย่างนิ่ม
เออ ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าเขาไม่มีซันรูฟเหมือนเมื่อกี้ที่เธอบอกด้านนอกว่าเขาอ่ะคันนี้มันไม่มีซันรูฟ
อ่าใช่ มัน ไม่มีซันปะรูปแล้วว่าจริงๆเรามันควรจะมีนะเราอยากได้
อืม มันเป็น option เสริมที่ถามว่าใช้ทุกวันไหมไม่ได้ใช้ทุกวันแต่ว่า
ไม่ได้ใช้แต่ก็อยากให้มันมีอ่ะ
มีไว้ก็อุ่นใจดี
ใช่เผื่อเวลาแบบบางทีอยากเปิดหนึ่งอ่ะมันก็ได้เปิดเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นเรื่องหัวเถิกแล้วเปิดฟืดขึ้นไปเงี้ยว่าให้แสงมาลงมามันก็โอเครู้สึกไม่หรอกด้วยความที่เราใช้รถมีซันรูฟกันมาทุกคันใช้มาตลอดก็เลยเราเลยติดมั้งแต่คนที่แบบแต่คือไลฟ์สไตล์เราชอบเที่ยวกันแหละเราชอบไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยมันก็เลยคิดว่ามีมันก็ได้ใช้อ่ะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่ก็ได้อะไรเงี้ยถามว่ามันเรื่องใหญ่ไหมมันก็ไม่ได้เรื่องใหญ่ขนาดนั้นมีก็ได้มีก็ใช้ไม่มีก็มีเหอะ
ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ อืม อืม เขาพูดอะไรของเขารีวิวเลยละกันตามสไตล์โมนี้ช่วงล่างเป็นยังไงบ้างหลังจากอุ้ย
แข็ง
<laughs> เอาตรงๆนี้เลยเหรอ
แข็ง
เอาไม่เตรียมกันมา
ไม่ต้องเดียวคืออันเนี้ยข้างหลังอ่ะเขาเป็น torsion beam คือเป็น
อะไรนะ
Mazda รุ่นใหม่ที่เปลี่ยนไปใช้ช่วงล่างแบบเก่า
คืออะไร
งงไหมเขาเป็นคานถามว่ามันแตกต่างกับช่วงล่างหลังแบบอิสระยังไงข้อเสียของเขาเลยนะแข็งแต่ส่วนตัวเนี่ยส่วนตัวเลยเราว่าข้อเดียวคืออะไรรู้ป่ะมันเกาะถนน
อืม มันจะช่วยเรื่องสมรรถนะในการเกาะถนนเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
มันเกาะ ถูกต้องมันเกาะถนนมากๆด้วยความที่ช่วงล่างเขาเป็นคานอันเดียวแล้วลดปัญหาเรื่องการ
อืม อืม
service มันจะ service ง่ายขึ้นพวกระบบลูกยางอะไรต่างๆ mechanic เขาจะน้อยลงมันพังยากแล้วก็
อืม
service ง่ายขึ้นแต่ที่สำคัญที่ได้มาคือเรื่องการขับขี่แน่นอนแต่ต้องแลกมากับความแข็งแต่ถามืว่าแข็งมากไหมเท่าที่ลองใช้ก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้นแต่ถามว่าแข็งกว่ารุ่นอื่นๆใน
อืม อ ม
segment เดียวกันไหมแข็งกว่าแน่นอนด้วยความที่
อืม อืม
DNA ของ Mazda เขาค่อนข้างเข้มข้นเรื่องการขับขี่อยู่แล้วเรื่องช่วงล่างเรื่องความคมอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่ เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วแหละว่าช่วงล่างอะแข็งกว่าแบรนด์เพื่อนๆแบรนด์อื่น
จริงๆ ไม่ถึงกับใช้คำว่าแข็งนะใช้คำว่าอะไรกระชับกระชับใช้คำนี้ใช้คำว่ากระชับช่วงล่างมันค่อนข้างจะกระชับมากกว่า
เออมันไม่แข็งนะใช่ เราว่ามันไม่แข็งอะเราว่ามันกระชับเพราะถ้าแข็งจริงๆอะเคยแบบนั่งรถแต่งไหมเอาจริงๆที่แบบใส่
ใช่
ยัด
สตัด
ใส่ยัดสตัดแล้วก็อัดน้ำมันแน่นๆจนแบบว่ารถแทบจะปิ้นออก
ตัด ตัดสปริงอ่ะยัดสตัดแล้วอัดสปริงอ่ะตัดสปริงอ่ะอารมณ์แบบว่าอยากเตี้ยแต่ว่างบน้อยอะไรเงี้ยเน้นทรงไม่เน้นสุดอะไรเงี้ยโอเค
เออ เออเราว่ามันกระชับแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะไม่ได้ถึงขั้นแบบ
ก็โอเค ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
รู้สึกไม่ดีอะไรขนาดนั้น
ใช่
แล้วก็น้ำหนักในการขับขี่เข้าโค้งเข้าอะไรเป็นไงบ้าง
ค่อนข้างคมพวงมาลัยคมขับสนุกคือส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบรถ
หืม อืม
handling ดี Mazda 3 ตัวนี้ให้ตอบโจทย์ได้ดีให้ handling ที่ค่อนข้างดีควบคุมรถได้ดีรู้สึกว่ามั่นคงในย่านของความเร็วสูงแล้วลองเข้าโค้งในย่านความเร็วสูงเอาอยู่เลยมันจะแตกต่างจาก
อืม
Mazda 3 Mazda CX-30 ชัดเจนเลยว่าอันเนี้ยอยู่กว่าคือ CX-30 ตอนที่เราลองอ่ะเขายังมีความโคลงเคลงมากกว่า
เหมือนเป็นเพราะว่าอันนั้นเขาสูงกว่าปะ
ถูกต้องด้วยเขาเป็น
ด้วยความที่รถสูงกว่า
crossover ใช่เขาจะสูงกว่าแต่พอเนี้ยพอเป็น
อืม
Mazda 3ที่เป็น Sedan แล้วก็โอเคเข้าโค้งดีเลยช่วงล่าง
อืมอืม
ดีคมตัวเนี้ยเขาให้มาเป็นเครื่องยนต์ของคันนี้นะ
2,000
2,000
ไม่เทอร์โบ
ไม่เทอร์โบกี่สูบกี่สูบ
อะไรสูบคืออะไรอ่ะสี่สูบสี่สูบสี่สูบ
2,000 4 สูบ
เครื่อง2,000 NA
NA
สี่สูบนี่เราต้องพูดแบบคนแบบรักรถอะ
4 สูบ ใช่ ทรงแบบทำทรง
เออ อ่ะทำทรงดู
ทำทรงมีความรู้
แล้วก็แรงบิดอยู่ที่
แรงม้าก่อน
และ <laughs> แรงม้าอยู่ที่165แรงม้า
ที่รอบเท่าไหร่
ที่รอบ213แรงบิด
<laughs> ไม่ใช่
เอา
จะดีอยู่แล้ว
เอาใหม่
165 แรงม้าที่
อ่ะฮะ
6,000 รอบต่อนาทีแรงบิดเท่าไหร่
แรงบิดอยู่ที่213
213 ที่กี่รอบ
213ที่4,000รอบนะ
4,000 รอบต่อนาทีเท่ากับว่าตามสไตล์เครื่อง NA นะคันนี้ก็คือพูดตรงๆคือรถที่ใช้รอบถ้าอยากแรงก็รอบต่อเลย
4,000 รอบก็คือมันจริงๆเอาตรงๆนะ4,000รอบมันไม่ปกติแล้วนะมันต้องใช้แบบใช้เวลาสักนิดนึงอ่ะกว่าจะขึ้นไปถึงอ่ะ
ไม่ปกติ ใช่ คือถ้าอยากขับสนุกคันนี้กอรอบอย่างเดียวเลย
อืมอืม
กอให้รอบสูงเลย 4,000 เน้นให้อยู่ในย่าน
อืม
4,000 รอบเนี้ยคุณจะได้พลังที่แบบมาแล้วแบบไม่ต้องรอเพราะถ้าเกิดคลิกออกไปเลยอะอย่างสมมติเราลองนะ1
อืม
2 3เนี่ย
เอาอีกเลย
เขาแก๊ปนึงอะ
ไม่เตรียมกันเลย หัวงอกเลยโอเค
หัวโงก
หัว
หัวโงก
งอกหัวงอกหัวงอกหัวงอก
เรารู้สึกไหมมันมีแก๊ปนึงอะระหว่างช่วงที่เขาจะไล่
อ่าโอเคโอเค เออ เขาเรียกว่าอะไรเขาแหลกเหรอ
มันก็แหลกนิดนึงแหละ
แหลกนิดนึงว่าใช่ไหมเขามาแต่ว่าเขามาช้า
ก็ตามสไตล์เครื่อง NA แหละ
เออใช่ใช่
คือเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ามาแบบมาเรื่อยๆไม่ใช่เหมือนสไตล์เครื่องเทอร์โบคือมาแบบปื๊ดแล้วหมดปื๊ดแล้วหมดแต่นี่คือ
อืม
NA คือเขามาเรื่อยๆปื๊ด
อ่ะแล้วถ้าเป็น user ที่แบบใช้ในชีวิตประจำวัน
ปื๊ด
daily use ทั่วไป
เราว่า NA ขับไม่เหนื่อยเพราะว่าในช่วงรถติดๆอย่างเงี้ยเวลากดเขาก็จะมาเรื่อยๆแต่ถ้าเครื่องเทอร์โบคือยิ่งเทอร์โบที่เป็นเครื่องใหญ่และจูนมาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบถ้าเจอรถติดอ่ะไม่ค่อยจะสะดวกสบายเท่าไหร่อันนี้คือเหมาะกับคนที่ใช้งานในเมืองแต่ถามว่าตัวเนี้ยอ๋อลืมบอกตัวเนี้ยเข้ามากับเกียร์อัตโนมัติ
อืมอืม อือฮึ
6 speed ที่สามารถแบบปรับเป็นเกียร์
มี paddle shift ด้วยใช่ไหม
ธรรมดาได้มี paddle shift ได้
อ่า
มี paddle shift ด้วย สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ตรงนี้ได้เลย รถเขาอะ
Okay.
torque น้อย แรงบิดน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยรถเขาเลยจะสมมุติว่าเวลาเรากดคันเร่งลึกไปนิดนึงเนี่ยเขาจะเปลี่ยน shift down เกียร์ให้เราค่อนข้างเร็วมาก ด้วยความที่ว่ารถเขาไม่มีกำลังในย่านรอบต่ำอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อืม
shift down เกียร์เพื่อที่จะชดเชยรอบกำลังขึ้นให้มันก็อาจจะทำให้สมมติว่าบางทีเราจะไปแค่ข้างหน้าเนี้ยถ้าสำหรับคนเท้าหนักนิดนึงอ่ะมันจะแบบเอ้ย
อืม
change เกียร์ทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำความเข้าใจกับรถเขาหน่อย อีกข้อดีของเขาอย่างหนึ่งนะที่เราชอบหลังจากเราใช้คันนี้มามัน 16 วันแล้วนะ <laughs> รถเขา
เขาเพิ่งให้มาเมื่อเช้าเอง
<laughs> รถเขาเงียบ
<laughs>
เขาเงียบมากจริงๆ อะไร
ไม่เห็นมีอะไร
ไม่ใช่อ๋อไม่ได้ไม่เงียบแล้วเธอไม่เงียบเองรถอะเงียบ
หมายถึงภายนอกเขาเก็บเสียงจากข้างนอก
มันเก็บเสียงได้ดีใช่
เก็บเสียงจากข้างในหรือข้างนอก
เก็บเสียงจากข้างในออกไปข้างนอกอะไรวะเนี่ยทำให้คนข้างนอกไม่ได้ยินเราเลยข้างในเลย แต่ถ้าเทียบอันเนี้ยคือระบบความปลอดภัยเขาให้มาเต็มมากเลยนะเต็มแบบไม่รู้จะเต็มยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะมันล้นเหรอ
ไม่น่าจะได้อะไรเขามีหมดเลยมีพวก lane change <laughs> ไม่ต้องรีวิวแล้ววันเนี้ยคนเปิดคลิปก็มาดูนึกว่าดูคาเฟ่มีพวกระบบการออกนอกเลนมีเรดาร์ที่เป็น Adaptive Cruise Control แต่ว่าไม่สามารถ Stop and Go ได้เหมือนเดิมเหมือน 30 เลยมี Blind Spot ให้
มันก็จะมีเสียงใช่ไหมปิ๊บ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 
ใช่ แต่ว่าแล้วก็เวลาขับเขาจะโค้งตามคันหน้าให้ที่ความเร็วประมาณ 30 ไม่เกิน 60 ถ้าเกินกว่านั้นก็เขามองว่าเป็นอันตรายแล้วความเร็วมันสูงเกินกว่าที่รถจะทำให้แบบนั้น
อืม
เพราะยังไม่ได้เป็นแบบ
อืม
full auto pilot อัตราการกินน้ำมันคนถามมาเยอะ
ใครถาม
ใครถามตอนนี้เท่าที่ใช้นะในเมืองอยู่ประมาณ 13 โลลิตร
เติมน้ำมันอะไรคะคุณสตี
แล้วมันน่าจะเติมน้ำมันพรายครับ
<laughs> นึกว่าน้ำมันมวย
ไอ้ที่เขาให้นี่มาด้วยนะ head up display นะมันบอกเลยนะว่าความเร็วรถวิ่งอยู่เท่าไหร่เนี่ยอย่างตอนนี้วิ่งอยู่ 9 9เลยแหละ
90
รถมาติดจะวิ่งเร็วกว่านั้นล่ะ
ให้เรากินอะไรกันมา
เดี๋ยวขึ้นรถไปเลยรถมารับเลย ขอบคุณมาด้าเซลประเทศไทยมากนะครับที่ใส่กัญชาในช่องแอร์นะครับวันนี้
โดยรวมแล้วเราว่าภายในเขาทำโอเคนะคนนั่งสบาย เมื่อกี้ที่เราไปลองนั่งด้านหลังดูก็โอเค
ภายในดี
อย่างที่บอกว่ามันคือด้วยสรีระโครงสร้างปะโครงสร้างของรถอะของตัวถังทำให้เบาะหลังอะคนนั่งก็นั่งสบาย เราว่าตัวแฮชอะอาจจะอึดอัดกว่านิดหน่อย
อาจจะอึดอัดกว่าไม่รู้อ่ะไม่เคยลองนะแต่เราอ่ะส่วนตัวเลยนะทั้งชีวิตเลยนะ
อืม อ่ะยังไงต้องลอง อืม
ที่บ้านไม่เคยมีรถเก๋ง4ประตูเลยเราใช้รถแบบรถ2ประตู3ประตูแล้วก็ 5ประตูไปเลย
อืม แล้วก็รถตู้เลย
รถตู้ไปเลยใช่ไม่เคยใช้รถเก๋ง
อืม ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อด้วยเพราะว่าไม่มีตังค์
เออ มาเดี๋ยวตาเราขับบ้าง
ได้อะไรจะลอง
อยากรู้ว่า Mazda 3 ที่เป็นฝาแฝดกับ CX-30 คราวที่แล้วลอง CX-30 ไปแล้ว โอเคมากๆเลย แต่ว่าติดอยู่เรื่องนึงที่ว่าพอรถมันสูงแล้วมันโคลงใช่ปะเราก็เลยมาลองดูว่าอะถ้ามันแก้อาการเรื่องความสูงของรถได้แล้ว
มันโคลง อ่า
มันจะเป็นยังไง
ใช่
ไปดูกันเลย โอ้โหว่ายังกระตัดต่อ
ไว้ยังกับตัดต่อ
ปรับเบาะไฟฟ้า
นะ
<laughs> เบาะไม่ไฟฟ้าเขารักคนขับอยู่ข้างเดียว
มันน่าน้อยใจไหมล่ะ
เออแสดงว่าเขารักคนขับ
มันน้อยใจน้อยใจเนี่ย ของเธอไฟฟ้าของเราเนี่ยอ๋ออัตโนมัติเหรอ
อัตโนมือ
นี่อัตโนมือเนี่ยไถอยู่เนี่ยอ๋อให้ไฟฟ้าตัวเดียวอ่ะแต่เขามี
ใช่
memory seat ให้ฮะอ๋อมี memory seat ให้
โอ้ว้าวยอดมาก
ยัง
อ๋อยังเพิ่งออกตัว
เอาตรงๆเราประทับใจ CX30 มากกว่าคือในรถราคาเท่ากันแพลตฟอร์มเดียวกันนะถ้าเราจะซื้อนะเราซื้อ30รู้สึกว่าทัศนวิสัยเขาดีกว่ามองง่ายกว่าลองโหมดสปอร์ตนะ
อือฮึ โหมดสปอร์ตเขากอรอบไว้ให้แล้วนี่ใช่ไหม
มันเลยเข้าได้เลยใช่ป่ะ
เออมันเลยเข้าได้เลยโหมดสปอร์ตนี่คือได้ดั่งทีน
ได้ดังทีน
ได้ดั่งทีนเลยเหยียบปุ๊บไปปั๊บไปปั๊บแต่ว่าข้อเสียที่จะได้มาก็คือมันกินน้ำมันน่าดูเลยแหละเนี่ย
น้ำมันแล้วก็จะอ้วกเขาปรับอัตราเร่งของคันเร่งแล้วก็ปรับพวงมาลัยขึ้น
อ่าน่าจะคมขึ้นแต่ว่าที่รู้ๆคือเหยียบปุ๊บมาปั๊บแต่ว่าความเร็วเขาค่อยๆขึ้น
เธอลองดู ก็ตามสไตล์ NA เครื่อง
เออ
2,000 เขาได้แค่นี้เราว่า
ความเร็วเขาจะค่อยๆมาอ่ะกลับไปที่โหมดปกติจ้า
กลับไปที่โหมดปกติปึ้ง
ที่ชนะเลิศเลยนะคือช่วงล่างช่วงล่างนิ่งมาก
ช่วงล่างดีแล้วช่วงล่างโอ้โห
นิ่งแบบนิ่งสนิทเลยอ่ะ
เราวัดกันแค่ในค่ายญี่ปุ่นนะขับค่ายญี่ปุ่นมาหลายๆค่ายนะไม่เคยเจอค่ายไหนกินมาด้าลง
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆจริงๆอันเนี้ยให้เครดิตมาด้าทำเซ็ตเขาเซ็ตช่วงล่างมาค่อนข้างดีเลยเราว่าลักษณะการขับรถของเราอะกับช่วงล่างของ
อืม อืม อืม
Mazda มันสอดคล้องกันแต่ถ้าเกิดคนที่บอกว่าชอบรถนุ่มๆอะไรเงี้ยพอมาขับ Mazda อาจจะไม่ชอบ
ใช่
เราว่านิสัยเราอะนิสัยเราเหมาะกับช่วงล่างของ Mazda สันดานนะเอางี้แล้วกันนะ
แกล้งตัวเองแล้วหนึ่งไหนขอเล่น paddle shift หน่อยป้าบ พอค่อยๆมาเนาะน้องเขาค่อยๆมาขอเดี๋ยวโทษโทษพอดีเราชินกับเครื่องเทอร์โบไง
พอคนขับเทอร์โบมาขับ NA ก็จะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันทำไมมันค่อยๆมาจังมันทำให้แบบไม่ปื๊ดป๊าดเลยขนาดนั้นแต่ในขณะเดียวกันวิธีการจะขับ
อืมอืม
NA ให้สนุกคือต้องกอรอบสูงตลอดกอรอบรอกอรอบรอแล้วเขาจะมาเรื่อยๆเลยนี่คือสไตล์การขับเครื่อง NA ก็จะเป็นคนละแบบกัน
แต่ว่าเราชอบช่วงล่างเขามากใครชอบแบบกระชับ
อยู่
firm ๆนะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแต่ถ้าบ้านไหนที่ชอบรถนุ่มๆลอยๆสบายๆผ่านไปก่อน
ข้ามไปเลยมี
แต่ Mazda ตอนนี้ที่ชนะใจคนส่วนใหญ่คือดีไซน์เขาด้วยนะอันนี้เราบอกเลยว่าดีไซน์เขาอะมันเข้าตาวัยรุ่นมากๆเลยอะ
ทั้งภายนอกภายในนะ
อืม
interior ดูไม่เบื่อดูแบบ
ใช่ใช่
ดูไม่เบื่อเลย happy กับ interior มากๆนะจุดๆนี้
และวันนี้ก็ขอขอบคุณ
Mazda Sale ประเทศไทยนะครับที่มอบเจ้า Mazda 3 Sedan คันนี้ซึ่งตัวนี้เป็นตัว SP ตัวท็อปสุดเอามาให้
ตัวท็อปสุด
muni Review ได้ลองกัน
อืม
ถ้าสนใจอยากจะไปลองตัวไหนอีกคอมเมนต์มาข้างล่างอยากให้เราไปเจอตัวไหนอีกนี่มีหลายหลายรุ่นของ Mazda นะที่อยากลองนะ
ใช
คอม่เมนต์บอกมาส่วนตัวเธออยากลองรุ่นไหน spoil ไว้หน่อย
ตอนนี้อยากลองไอ้นี่ละมันมีตัวใหม่ออกมา CX3
อ๋อ CX3
CX3 2021 ออกมาใหม่
2022 สิ
อ๋อ2022เออ CX3 2022น่าลองน่าลอง
2022 ใน2022แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวรีบจัด CX3 มาให้
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
วันนี้ขอซิ่งนิดนึงก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย